โรงเรียนบ้านแบง ยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านแบง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งสิ้น 252 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน บริหารงานโดย นางเกษลักษณ์อภัยพักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวอนุสรา ยิเจริญ รองผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเก่ง เคร่งวินัย ใฝ่คุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน สีประจำโรงเรียน สีเขียวขาว อัตลักษณ์ รับผิดชอบ พอเพียง วินัย สุจริต จิตสาธารณะ เอกลักษณ์ โรงเรียนคุณธรรม มุ่งเน้นพัฒนาความรู้ ประสานความร่วมมือกับชุมชน ดำรงตนตามเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนบ้านแบง เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนในทุกมิติ ภายใต้แนวคิด เก่ง ดี มีสุข ด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษา โรงเรียนบ้านแบง พร้อมที่จะสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาสังคมและประเทศชาติ การศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านแบง ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กในทุกด้านอย่างครบถ้วนตามตัวชี้วัด 5 ประการ ได้แก่ การติดตามการเจริญเติบโตตามวัย ผ่านการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และการจัดกิจกรรมเสริมสุขภาพเช่น ออกกำลังกายกลางแจ้ง และแปรงฟันหลังอาหาร พร้อมจัดอาหารเสริมและเฝ้าระวังโรคระบาด การพัฒนาสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ ผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การส่งเสริมทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน พร้อมเตรียมความพร้อมด้านภาษาเพื่อศึกษาต่อ การเสริมสร้างพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจผ่านกิจกรรม เก่ง ดี มีสุข เช่น กิจกรรมการแสดงบนเวที และการมีส่วนร่วมในงานชุมชน และการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม ด้วยกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การจัดการสิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมระเบียบวินัย เช่น การแต่งกายและการรักษาความสะอาด ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการดูแลและพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้านและยั่งยืน มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการด้านพัฒนาการเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านแบง มุ่งพัฒนาการศึกษาปฐมวัย ด้วยกระบวนการที่ครบถ้วนและยั่งยืน โดยการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมชัดเจน พร้อมกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมาย ที่สนับสนุนการพัฒนาการศึกษา และการมีส่วนร่วมของชุมชน ผู้บริหารแสดงภาวะผู้นำทางวิชาการ พร้อมบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล และสนับสนุนให้ครูและบุคลากรพัฒนาวิชาชีพ ผ่านการอบรมและการประเมินผลอย่างเป็นระบบ โรงเรียนยังเน้นการพัฒนาสื่อ สนับสนุนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยเด็ก และกระบวนการ PLC ควบคู่กับการจัดสภาพแวดล้อมที่มั่นคงและปลอดภัย รวมถึงการเฝ้าระวังและดูแลเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ มีการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพครบถ้วน เช่น โภชนาการ การป้องกันโรคและอุบัติภัย และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านแบง มุ่งพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้เด็กปฐมวัย ผ่านการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมในทุกมิติ โดยโรงเรียนพัฒนาหลักสูตรการศึกษา และแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ พร้อมส่งเสริมให้ครู พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านการอบรมและกิจกรรม PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนจัดกิจกรรมบูรณาการที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก เช่น การเรียนรู้นอกห้องเรียน และการร่วมกิจกรรมชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนมีระบบการประเมินพัฒนาการเด็กอย่างต่อเนื่อง และใช้เครื่องมือมาตรฐาน พร้อมประสานงานกับผู้ปกครองเพื่อติดตาม เฝ้าระวัง และพัฒนาเด็กให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล นำผลการประเมินมาใช้ในการส่งเสริมพัฒนาการ และการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านแบง ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กในทุกด้านอย่างครบถ้วน ตามมาตรฐานทั้ง 3 มาตรฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านแบง มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดทำหลักสูตรที่ตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พร้อมรายงานผลการดำเนินโครงการ และเผยแพร่ผลการประเมินให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบ ผู้เรียนยังได้รับการส่งเสริมให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนต่อต้านการทุจริต และโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 4 ดาว รวมถึงกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมลูกเสือ กีฬา และกิจกรรมต้านยาเสพติด นอกจากนี้ ผู้เรียนยังได้รับการส่งเสริมความสามารถในการนำตนเองในการเรียนรู้ ผ่านการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการเรียนรู้ด้วยตนเอง นักเรียนโรงเรียนบ้านแบงได้รับรางวัลในกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในระดับเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ โดยผลงานที่โดดเด่นเหล่านี้ สะท้อนถึงคุณภาพและศักยภาพของผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแบง มีการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา ผ่านการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยการร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ในการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน และโอกาส เพื่อปรับปรุงและพัฒนาแผนงานการศึกษาต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โดยได้รับการยอมรับและเป็นที่ปรึกษาที่สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้อื่น และเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินโครงการที่ได้รับรางวัลระดับดีมาก ในด้านการพัฒนาการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพสูง เช่น ผลงานครูในด้านนวัตกรรมการสอน โดยมีการนิเทศการปฏิบัติงานของครูอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศภาคเรียนละ2 ครั้ง และประเมินผลเพื่อนำไปปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนให้ความสำคัญกับการใช้สื่อ เทคโนโลยี และอุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา และการจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ โรงเรียนมีการจัดแนวทางการป้องกันโรคและภัยพิบัติอย่างเข้มงวด พร้อมให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการเร่งด่วน เช่น การออกเยี่ยมบ้าน และการประสานหน่วยงานเพื่อขอรับความช่วยเหลือ โรงเรียนยังสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน โดยมีการประชุมผู้ปกครอง และเลือกตัวแทนผู้ปกครอง เป็นคณะกรรมการสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านแบงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานที่กำหนด โดยมุ่งเน้นการออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน เช่น การจัดกิจกรรมที่เหมาะสม และการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning เพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วมและพัฒนาทักษะที่จำเป็น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ถูกออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะของผู้เรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผ่านกระบวนการ Active Learning ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ส่วนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนได้ออกแบบคู่มือการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลาง พร้อมเครื่องมือที่เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของผู้เรียน รวมถึงการใช้วิธีการวัดที่หลากหลาย และเหมาะสมกับแต่ละบุคคล เพื่อนำผลการประเมินนั้นมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง โรงเรียนจึงดำเนินการในลักษณะบูรณาการทั้งการออกแบบหลักสูตร การจัดกิจกรรม และการประเมินผล เพื่อเสริมสร้างคุณภาพการเรียนรู้ให้ผู้เรียนอย่างครบถ้วน และเหมาะสมกับพัฒนาการ ทั้งหมดนี้นำมาซึ่งรางวัลและผลงานที่โรงเรียนบ้านแบงได้รับ ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จในการถอดบทเรียนและพัฒนานวัตกรรมความดี Virtual Innovation Model โครงการพัฒนายุวทูตความดี สู่วิถีพลเมืองโลกในศตวรรษที่ 21 ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศ ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง นาฏศิลป์ การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการลดเวลาเรียนเพื่อเวลารู้ Active Learning รางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง รางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูได้รับรางวัลครูชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับประเทศ รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2565 ผู้อำนวยการเป็นคณะกรรมการดำเนินงานประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาแนวทางการป้องกันการทุจริตเชิงรุก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลหมื่นครุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอนระดับดีเยี่ยม นักเรียนผ่านการประเมินการรับรองด้านความรู้ และพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ รางวัลชมเชย ระดับมัธยมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วนในการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ระดับภาค คณะสงฆ์ภาค 8 จัดโดยกรมศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ปีงบประมาณ 2566 ระดับ AA ผู้อำนวยการเป็นวิทยากรการประชุมคณะกรรมการกลไกเครือข่าย โรงเรียนคุณธรรม และโค้ชคุณธรรมรุ่นที่ 1-3 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลระดับเหรียญเงิน การสวดมนต์บาลีแปลอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขต ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีมาก ผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ผ่านการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 15 ระดับประเทศ รองผู้อำนวยการ เป็นผู้ผ่านโครงการอบรมพัฒนาภาษาอังกฤษสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามกรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษ CEFR ระดับ A2 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับอำเภอ การประกวดโครงการสื่อสร้างสรรค์ รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drugs ด้วยความมุ่งมั่นของคณะครู ผู้บริหาร และชุมชน โรงเรียนบ้านแบงจะยังคงพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้แก่เด็กและเยาวชน พร้อมเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป